อ่าสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี คนฮักงัวครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งงัวไล่ทุ่ง ของเสี่ยบูนครับ <coughs> มื้อนี้ก็จะเป็นเรียวๆลิตี้นะครับ เป็น ถ่ายสดนะพี่น้องเด้อ พอดีโอ้ยมาเห็นงัวครับพี่น้อง มันละเต็มตาเต็มทงไปเบิดเอาโลดบุล่ะเบิ่งดูแม่นี่ บักใหญ่เลยนะ แต่ละตัวแล้วครับโอ้ตัวนี้งามพี่น้อง <coughs> ขาวจูนพูนเลย ใหญ่ครับ สายใหญ่เบิ่งท้ายมันเด้อพูน บะบะ เต็มเต็มแล้วพี่น้อง รุ่นนี้ก็ประมาณ สี่เดือนครับสี่เดือนนะพี่น้องเด้อ ใหญ่ครับสี่ย่างเข้าห้าเดือนแล้วล่ะเนี่ย จังหน่อยก็ยานมละชุดนี้ละมั้งชุดที่เพิ่นจะปล่อยต่อไปนะครับว่า นี่นะครับมื้อนี้ก็เลยได้ มาเบิ่งงัว ในทุ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะ มายามมาเบิ่งบรรยากาศมาชม งัวกลางทุ่งมาดู อุ้ยมันหลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะมันหลายครับมัน เต็มทงเต็มทามันมาเห็นแล้วโอ้ยข่อยโดดลงรถมาซื่นใจครับพี่น้อง ตอนนี้มันก็สิให้หายจักหน่อยครับ <laughs> ย่างหนีมันก่อนมันก็สิหวงลูกมันมั้งครับนี่นี่เลาะเลาะเลาะนี่ก่อนนี่ก่อน เออไปทางผลพี่น้องเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันสิต่ำเฮานะครับ โอ้ให้นะครับ <coughs> ลบมาทางไกลครับพี่น้องอืม ครับ ก็จะเห็น บรรยากาศงัวในทุ่ง กินหญ้าจวดจาดจวดจาด ลุ่มทางนะพี่น้องเด้อโอ้ ผมเห็นมาผมเห็นยามเลยผมก็อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับโอ้ โอ้ งัวเราก็ใหญ่อีหลีหลายพร้อมเนาะ โอ้เสือนอนกินครับนี่ครับเสือนอนกินจังได๋ก็เสือนอนกินพี่น้อง งัวเล่าแต่ละตัวนี่มีแต่บักคักๆว่ะ อึมทึม ครับ กินยาเก่งครับ นี่พี่น้องเนาะคันเฮาได้ เอาไปไล่ทงเนาะนี่บรรยากาศเมืองกรุงเนาะไปหาเลี้ยงงัวหลบโควิดอยู่ในป่าในเขาไป กลัวโควิดมันสิดีกลับมาอีกโอ้ กุละเฮามีลูกมีเต้าเฮาห่อข้าวนะตำแจ่วใส่กระติกข้าวเหนียวไปทงไปท่า นะครับยามมื้อแลงก็งวกมานอนอยู่ใต้ร่มไม้ซะล่ะ เออเบิ่งน้ำเบิ่งท่ากันมันบ่ให้กินของเขาเจ้าคือแบบแต่นี่เพิ่นเลี้ยงง่ายเด้ครับนี่ครับเพิ่นอ้อมของเขาเจ้าไว้ก่อนเลย ที่เหลือก็ปล่อยให้มันกินมันก็บ่ย่างเข้าไปในหม้องเขาเจ้าอ้อมไว้เด้ อืมพุ่นน่ะ เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ คิดด้วยกันเด้นี่ โอ้ย ต้องใช้เงินหลายปานใดจังสิมีงัวหลายปานนี้ นะครับ ต้องใช้เงินหลายปานใด กินยาเก่งครับพี่น้อง คันเฮามีที่มีทาง นะครับ หลายๆนะครับมันก็สบายนะครับพี่น้อง อ้อมหัวมันกินไปตื่นเช้ามาก็หาแนวอยากแนวกินเฮา อันนี้ก็เป็นเงินเก็บเงินออมไป โรคภัยก็ฉีดตามเวลา เพราะว่ามันบ่น่ายากนะครับพี่น้องดูนะมึงดู อันนี้ก็กำลังสิใหญ่นะครับ แต่มาชุดนี้เห็นงัวเพิ่นอ้วนหลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วเนี่ย เป็นแต่คลอดหลายอยู่ สี่ร้อยตัวนี่ผมว่ามีประมาณปีใหม่นี่มีประมาณ เกือบสองร้อยอะครับปีใหม่นี่เกือบสองร้อยตัวแล้วพี่น้องฟังบ่ผิดเด้อ เกือบสองร้อยนี่เป็นเงินเท่าไหร่เจ้าคิดเบิ่งดูบาท มันออกลูกปอดออกมาเนี่ยโอ้ย ปีหนึ่งออกเครื่องหนึ่งให้มีสี่ร้อยตัวนะปีหนึ่งปุ่นนะเบิ่งล้านกว้างๆดู ปีหนึ่งออก ปีหนึ่งออกจักร้อยตัวนะสองร้อยตัวร้อยห้าสิบตัวนี่ก็แม่มันนี่ หกเดือนบัดนี้ยานมขายบัดนี้พี่น้องเอ้ย กำลังสิขายชุดใหม่ออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยแผนการ ดีเลิศ พอดีพองาม นะครับ วิธีอยู่บ้านเฮานะครับพี่น้อง พออยู่พอกินพอเพียง ปลูกผักมีสี่ใบ นะครับห่อเขาลงทงไปตำแก้ว ปลาก็ไปหาขอนปลาสาปลาหมกปลาอยู่แล้วอยู่ทงอยู่ท่า หนึ่งสุขภาพก็ดีพร้อม นะครับโรคไข้ก็บ่มี โอ้มันซ่อนหลาย แต่เว้าถึงเพิ่นเนาะ งัวหลายปานนี้เนาะ ก็ กว่าจะผ่านอิหยังมาก็คักครับพี่น้องครับผมว่า คันมันหลายมันก็ต้องดูแลหลาย แม่นบ่ล่ะ <coughs> คันมันหลายเราก็ต้อง ดูแล แม่นบ่ล่ะเจ้าว่า ปัญหามีอยู่แล้วครับ แต่ว่าปัญหามันก็บ่เป็นปัญหาใหญ่ค่อยๆแก้ไป มีก็แก้ไป เห็นก็แก้ เกิดก็แก้ ก็แก๊กก็แก๊กไปจักหน่อยก็กลายเป็นประสบการณ์ที่ดีบาดพี่น้องเอ้ย เก่งเด้อบาด เก่งบัดนี้ก็มีแต่ พู้น เบิ่งดู มันบ่ธรรมดาหยังวะ มันบ่ธรรมดาเดะมันเฮ็ดเอิงเติง ว่านเห็ดว่ะ ต้องน็อตต้องน็อตแนวไม้ไก่นี่โอ้ยว่านเห็ดขอนขาวหลายคัก พี่น้องเอ้ย แฮ่งอยู่มุมสูงๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ออนซอนหลาย ครับวัวไล่ทุ่ง ออนซอนหลาย นะครับฮู้พร้อมครับ พู้นแต่ละตัว อย่าเกาครับอย่าให้เกาเล่นอยู่ซั่นล่ะ มักคนครับมักให้เกามักให้ถูมักให้จับ อืม มันกินหมดมื้อเลยนี่ มันกินจั่งซี้แหล้วงอกแงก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 มันกินหญ้าเก่งเนาะ พู้นน่ะหญ้าเนาะมันก็เล็มกินจั่งซั้นแหล้ว เพิ่นว่ายาม เอ่อเพิ่นสิไป ย้ายย้ายคอกย้ายฝูงจั่งซี้ครับ พู้นสูงๆก็มีอีกเดะพู้นจุดต้นไม้ดำดำพู้น ยามเพิ่นสิย้ายคอกย้ายฝูงครับก็เพิ่นก็ไปเบิ่งเซอร์เวย์เบิ่งน้ำ เบิ่งหญ้า แค่นั้นล่ะครับแล้วก็มีลานกว้างพอบ่พออยู่จักมื้อก็ ไปอยู่ได้พอเดือนบ่ คันหญ้าหลายหลายเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนพู้นนะครับเพิ่นว่า กินฝั่งนี้เล็มอยู่ซั้นแหล้วทุ่งมันทุ่งใหญ่เนาะ คันเว้าถึงคันเว้าถึงค่าเฉลี่ยหัวอาหารแล้วไร่ทุ่งนี่ก็ดีนะพี่น้อง บ่ต้องยากนำเรื่องน้ำเรื่องอาหารมันเลยมันหามันกินเอง ปล่อยมันน่ะกั้นไปให้มัน กินของเขาเจ้าเด้บ่ได้กั้นหยังเด้ กั้นแต่ของเขาเจ้าเด้บ่ได้กั้นให้มันอยู่เด้ที่เหลือมันก็ไปไสก็ไปก็ดักหน้าดัก ข้างเอาขี่มอไซค์ดักพร้อมเลยเพิ่นโอ้เฮ็ดดีแท้ไหนวะ บ่ได้ย่างเด้พี่น้องเรื่องงัวสมัยนี้ <laughs> เทคโนโลยีเนาะขี่มอไซค์พุ่นแหล้วเจ้าเอ้ย ม่วนกุ๊บพุ่นแหล้ว บ่คือแต่กี้เด้ ในทุ่งก็ซะล่ะในทุ่งที่ก็ขี่บักวิบากกันเลยอะวิบากน้อยเนี่ย ในทุ่งเนี่ย อืม ขี่วิบากลัดเอาพู้นน่ะ คักเติบเลยพี่น้องเอ้ย ครับ เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนนำอยู่ นะครับเห็นก็ อ่อนซ้อน เห็นหญ้าเห็นงัว เห็นบรรยากาศยามมื้อแลงลมพัดเย็นๆพี่น้องครับ วีวีงัวกำลังเข้าคอกแล้วครับเสียงหมากกะโหลกดังกลงกลังกลงกลังกลงกลังนู่นน่ะ โอ้ไปสูดอากาศไปพี่น้องเด้อคัน อยากไปเที่ยวไปแวะหาเสี่ยบุญเพิ่นก็ได้เด้เพิ่นว่า เห็น ผู้ใดอยากแบบไปชมทงชมท่าพี่น้อง อากาศมันเย็นลงรถไปนี่โอ้ยเย็นห่วยๆไปเลย ผิดกันนะครับก็อยู่กรุงเทพสมัยนี้นะครับมัน มันหายใจบ่ค่อยสะดวกนะพี่น้องใส่ไปใส่ก็ใส่แมส หายใจก็บ่ค่อยเต็มปากดอกครับ อยู่ทงอยู่ท่า นะครับมันเป็นแต่อยู่บัดที่นี่หามันนี่ มันเป็นแต่อยู่ตัว นะครับ คันว่าเรื่องอาหารนี่ครับมันงัวหลายๆขนาดนี้ครับโอ้ คันว่าถึงเรื่องเอาเรื่องอาหารมาก่อนนี่ คันงัวเลยทงเรื่องอาหารนี่แค่คิดเรื่องอาหารอย่างเดียวนะครับ เซฟเจ้าของนี่สี่ร้อยตัวนี่กินบ่น้อยดิ ตีไปเลยอ่ะคันเป็นงัวธรรมดาแบบ งัวอยู่อั่นน้ำน้ำยืนลงน้ำหยังเนี่ยย่าง ย่างขี้หมูขี้หมาเลยเฮาครับ ย่างแบบว่าบ่หลายเลยนี่ก็ เจ็ดสิบบาทตัวนึงอะครับตัวนึงเนี่ย ตัวนึงเจ็ดสิบบาท คูณไปที่บัดสิบตัวก็ เจ็ดร้อยเนาะ ร้อยตัวก็เจ็ดพัน สองร้อยตัวตีไปหมื่นสี่มื้อละหมื่นสี่ คันสามสิบมื้อได้บัดนี้สามสิบมื้อก็หมื่นสี่คูณสามสิบที่บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ สี่แสนกว่าเด้พี่น้อง แค่ค่าอาหารนี่ก็ได้กำไรเดือนละ สี่แสน สามแสนนี่สบายๆเลยไป งัวสามร้อย สี่ร้อยตัวนี่กินบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อคันมันกิน ว้าย สามแสนนี่ก็ซ้ำกำไรคักๆแล้วเนาะ ถ้าลองมายืนลงก็หนักอยู่แล้วครับกำไรก็ไปนำอาหารนี่แหล้ว แม่นบ่ล่ะ ไร่ทุ่งมันก็บรรยากาศดีสุขภาพแข็งแรง แม่นบ่ล่ะมันก็บ่ถึงมันก็ได้หนึ่ง ถึงว่าลำบาก คำว่าลำบากคันบวกลบกับค่าอาหารที่เราจะต้องเสียเนาะสมมุตินะเนาะมันก็คุ้มลำบากเดือนละ สามแสน สี่แสน หาอยู่ไส ยังเทียบหาบ่ได้แล้วเดือน สามแสน สี่แสน มาขันคันคิดเป็นบวกลบหวา เขาบ่ได้คิดเป็นเนาะ เบิ่งงัวเราแต่ละตัวดูบักใหญ่เลย อุ้มชุ่มพี่น้องนะครับหนาตึกเนาะ อ้วนใหญ่ ผู้ซื้อไปต่อก็ได้ดีเด้ครับอ้วน ผู้ซื้อไปต่อก็ บ่ได้กำไรหลายแต่ว่าก็ได้กำไรนะแต่ว่าก็ได้ นะครับเพราะงัวมันกินง่ายเนาะงัวมันกินเก่งเนาะ ซื้อผง ผมจำได้อยู่มีอยู่ตัวหนึ่งเด้อมื้อนั้น อี พี ที่แล้วรู้ตั้งแต่เฮามาที่แรกๆพุ่นนะมัน เสี่ยบุญบอกว่ามันเป็นงัวเหลือเลือกว่าซั่นว่า ผมเห็นอยู่บางนึง เป็นงัวเหลือเลือกก็หมายความว่าเขาเจ้าเลือกแล้วแบบในช่วงที่เขาเจ้าเปิดขายนะแล้วมัน แล้วบ่มีคนเอานะครับ เห็นบ่ เปิดขายแล้วบ่มีคนเอาบัดทีนี้ คำว่าเหลือเลือกก็คือพอเลยเลยหลุดจากชุดนั้นไปแล้วปึ๊บเพิ่นบ่ขายได้บาดนี่ เพิ่นจะเก็บแล้วบาดนี้เพิ่นก็พอเลยยาหกเดือน ฮอดหยังเนี่ย เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนแล้วแต่เนี่ย คันเลยปีไปดิคันหลุดแล้วเพิ่นบ่ขายแล้วเด้ บัดนี้แล้วมันก็จะอึ้งตึงสิล่ะบัดนี้โอ้ใหญ่ตัวนั้นยาวอีหลี คอบักยาวเลยตัวบักใหญ่ จำได้ ผมจำมันได้คักเลยเพราะว่า ผมผมคิดในใจอยู่โอ้ตัวนี้ เพิ่นขายเท่าใดวะตอนนั้นรู้จักจะ สี่หมื่น บ่ ว้ายตอนนี้ เจ็ดหมื่น บ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เจ็ดหมื่นห้าพัน บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อมีบัก แปดหมื่น กว่าบ่ได้ แล้วเพิ่นก็บ่ขายพร้อมนะมันสิทับแล้วนะ งัวนี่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  นี่บักนี่บักที่มันเหลือเรื่องนี่ตัวสีส้มอยู่ขวามือข่อยเนี่ย นี่แหละครับนี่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  อืม มันใหญ่เด้มันยาวเดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง เนี่ยเหลือเลือกชุดบางนึงเนี่ย นี่พี่น้องเหลือเลือกชุดบางนึงเนี่ยงูปีกว่าได้นี่ เนี่ย งูปีได้นี่ เนี่ยนี่เหลือเลือกเลยนะพี่น้องเหลือเลือกได้นี่ครับนี่บักข้อยาวสูงพุ่น โอ้ยมันสูงกว่าตัวบางนึงได้นี่พุ่นขาวสูงมันใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยงัวเหลือเลือกเล่าเลยกะ โอ้ยคุ้มครับพี่น้องบ่บ่ก็บ่นี่เสียดายดอกคุ้มพุ่นน่ะพ่อแม่ส่วนมากเพิ่นเพิ่นพัฒนาเป็นซุ้มเลือดสูงมาแล้วนะครับงัวสูงเพิ่นพัฒนาเป็นงัวเพราะว่าเพิ่นสิใส่เลือดร้อยอย่างเดียวเลยเพิ่นเอาพ่อเลือดร้อยคุมฝูงมีใบมาคุมมันเรื่อยๆเลยบัดนี้พัฒนาบัดนี้พัฒนาไปเรื่อยครับพี่น้องพัฒนามารุ่นสู่รุ่นแต่กี้เดิมที่นี่เพิ่นก็เพิ่นเว้าสู่ฟังนะเพิ่นก็เริ่มต้นด้วยงัวประมาณร้อยตัวนี่แหละครับนะครับเพิ่นก็เริ่มเลี้ยงประมาณร้อยตัวนี่แหละคือแต่กี้มันงัวมันประมาณตัวละสองหมื่นเนาะแต่สมัยแต่กี้เนาะหมื่นกว่าสองหมื่นเพิ่นว่าเพิ่นเอาพอร้อยใส่มันผันใหญ่ครับพี่น้องงัวไร่ทุ่งมันผันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นงัวผันมีราคาบัดนี้นะครับนี่นี่นี่ใหญ่ขึ้นมามันจะเป็นแบบทรงนี่มันจะใหญ่แบบคอยาวๆใหญ่ๆคืองัวคืองัวเมืองนอกนี่งัวพวงนี่ว่าใส่ฮอดใส่แล้วบางนึงเอ่อเว้าจากเพิ่นเอ่องัวฝูงนะครับเริ่มจากบ่หลายนะครับเริ่มจากร้อยกว่าโตเนี่ยร้อยร้อยหนึ่งตอนนั้นสมัยนั้นมันก็ประมาณสองล้านเนาะเพิ่นว่าประมาณสองล้านนี่แหละครับลงทุนเที่ยเดียวบัดนี้ลงทุนเที่ยเดียวบัดนี้มันออกลูกมาภายในสามปีเงินสองล้านก็ซ้ำซื้อเรือนหลังหนึ่งเนาะผมเคยคิดซื้อเรือนหลังหนึ่งได้สมมุติว่าซื้อบ้านมาหลังหนึ่งราคาสองล้านค่าเช่าก็ประมาณเดือนละห้าพันหกพันปีหนึ่งก็อยู่ประมาณหกหมื่นกว่าบาทเนาะสองปีก็แสนกว่าบ่คันอันนี้ซื้องัวฝูงมาคันเฮาเอ่อยอมใช้ชีวิตอยู่ในทงจักหน่อยนะครับสองล้านปุ๊บนี่มันออกลูกมาได้บาทนี่นับปีที่สองปีที่สามมันเพิ่มทวีคูณน่ะห้าสิบตัวเป็นร้อยสองร้อยห้าสิบฟึบเดียวก็สามร้อยสี่ร้อยบัดนี้พอสี่ร้อยแล้วมันก็มันเกินขนาดแล้วเนาะขายตัวบัดนี้ขายแน่บัดนี้เริ่มขายลูกตัวบัดนี้เริ่มเก็บเริ่มขายเริ่มเก็บเริ่มขายบัดนี้พี่น้องมีแต่แนวห้วยผลิตเงินดีๆนี่แหล้วอันเฮ็ดเป็นห้วยบ่ครับผลิตเงินดีๆนี่แหละมองผลิตเงินคักๆเลยคันคิดเป็นว่า มองดูพุ่นมันเริ่มมันเริ่มตุ่มกันเลยครับพี่น้องอันนี้เริ่มเริ่มสิหันหัวเข้าคอกแล้วนี่ก็ได้นี่นี่พูดอ่ะบ่มันออกมาดูพุ่นมันบ่น้อยเดะล่ะพูดอืมอืมพูดอ่ะพูดอ่ะมันน้อยอยู่บ่เจ้าว่าพูดมันเริ่มอันนี้เพิ่นก็สิเริ่มไล่หันเข้าคอกแล้วเด้อครับนี่ครับพูดอ่ะอืมมีแต่บักคักๆพี่น้องไม่พูดอ่ะ ชุด ชุดนี้เพิ่นมีเปิดราคาให้อยู่ตัว นะครับพี่น้อง เป็น อี พี ต่อไปนะครับ เปิดราคานะครับ เปิดราคาก็เป็น อี พี ต่อไป นะครับเปิดมาเห็นเปิดราคานะครับ เริ่มกลับแล้ว เริ่มตะวันแง่แสงเข้าคอกบัดที่นี้ ร้องเพลงไป ล่ำไป โอมวนตะนาย พี่น้องว่าเป็นไดคันวิธีเข้าขันคันเข้าวิคิดวิธีคิดเนาะก็ถึงตามหลักเนาะ อยู่บ้านสบายสบายมีเงินแต่ก่อนหนึ่งเลี้ยงงัวอยู่ทงอยู่ทา ปลูกผักมีซีใบกินไปพี่น้องครับ นะฮะ จะสู่อยู่ในเมืองกรุงเนี่ยว่าถึงมันก็ ยากอยู่ เฮ็ดตอนที่มันมีแรงเนี่ยนะครับพี่น้องครับเฮ็ดตอนที่มันมีแห้ง เขาเฮ็ดได้ตอนที่เขามีแห้งนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วพี่น้องเด้อ เอาละครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่า อี พี ข้างหน้านี่ครับเฮาสิไปเที่ยวไสเฮาสิไปเบิ่ง งัวไผ นะครับก็จะมีพัฒนาเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ ในใจหนึ่งผมนี่ก็เป็นคนมักงัวมักโทงมักทามักสูดอากาศเย็นๆ เห็นในงานในเมืองกรุงมันผัดเมื่อยนะครับไปหาบ่อยู่ข้างนอกมันผัดสบาย สูดอากาศก็เต็มปอดนะพี่น้องเด้อกินงัวเสียงกะลงกะเล่งกะลงกะเล่งนี่ก็โอ้ ม่วนหูตะล่ะ พูดอ่ะนี่ชุดนี้เด้อพี่น้องชุดนี้เด้อ ชุดนี้ก็สิเป็นชุดต่อไปนะครับที่เพิ่นจะได้ นะครับขายลูกนะครับเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ โอ้ยคันผู้ใดได้ชุดนี้ไปเพราะว่าบักเคิกง่ายเลยบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกูซะบ่กูสิไปซื้องัว เสี่ยบูนแล้วจ้างเสี่ยบูนเลี้ยงซะบ่จ้างลูกน้องเราเลี้ยงคือดีบ่วะ เพิ่นจะเอานำบ่วะ บ่ซั่นก็จ้างเพิ่นเลี้ยงก็ไปเลี้ยงนำแน่เจ้าของมาเฮ็ดงานในกรุงเทพแน่ จ้างเพิ่นเลี้ยงในตัว ขี้เล่นครับพุ่นบักใหญ่เด้แฮ่งขึ้นเทิงถนนแฮ่งใหญ่คัก วงนึงอยู่ในทุ่งนายังบ่ทันใดเด้พุ่น อยู่เทิงถนนแฮ่งใหญ่คักพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ยามมื้อแลงเอ้อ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 เนาะไล่งัว นะครับบาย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 นี่ เขาขอมาเลี้ยงง่ายมันบ่คือตะกี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่รู้เรื่อง นะครับเอาละครับมื้อนี้คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามพี่น้องเด้อ อี พี ต่อไปอย่าลืม
ไปไปไปเออเออเออ
แจ้งเตือนไว้นำ มันจังสิเห็นคลิปก่อนหมู่ตัว คันคิดฮอดทงคิดฮอดท่า ก็เริ่มฝากช่องน้อยๆไว้ในหัวใจนำแน่เด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปทันตัว นะครับพุ่นน่ะ น่ะสนร้อนสนแลนบ่รู้พุ่นพุ่นน่ะ อี พี นี้ก็สิไปทันตัวบัดนี้อืม พุ่นน่ะ บายบาย อืม